สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาชมผักสลัดในสวนของเราว่ามีอะไรบ้าง มี butterhead กาดหอมอิตาลี green oak red oak สลัด cos ค่ะ ก็ไม่มีผักไอ้กาดแก้วเนาะ เดี๋ยวชุดนี้ออกจะมีสลัดแก้วผักกาดแก้วอะที่ห่อกรอบๆอะค่ะ เดี๋ยวชุดนี้หมดก่อน เดี๋ยวจะได้ชมกัน วันนี้ว่ามาดูซิว่าเรามีอะไรมั่ง ชุดนี้แถวนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีนะคะทุกคนนี่ ผักกาดอิตาลีนี่ กรอบมากเลยค่ะ ชุดนี้เติมน้ำไปเมื่อวานแล้วค่ะ นี่ชุดนี้ก็คือผักกาดหอมอิตาลี และตรงนี้ก็จะเป็น butterhead แถวนี้ก็จะเป็น butterhead ค่ะทุกคน อันนี้ก็กาดหอมอิตาลีเช่นกันอ๋อที่เกินไปลืมฟิลเล่ค่ะ อันนี้ก็มีทั้งอิตาลีแล้วก็ cos นี่ค่ะ อันนี้ก็ green cos ค่ะทุกคน green cos ตรงนี้ก็ green cos ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชม อุ้ยตัวอะไรนั่งไอ้นี่ของเราโถโล ตายแล้ว ลงมาเลย <laughs> ลงมาเลย ดื้อจัง อันนี้ก็จะเป็น green oak ค่ะทุกคน green oak เห็นไหม พุ่มใหญ่ๆเลย อันนี้ก็จะเป็น red oak red oak ค่ะ นี่ก็ red oak สวยงามมากเลย โอ้ยตายแล้ว เราก็มีโทโร่ด้วยค่ะ ใครจะซื้อโทโร่คะ เบียดผักแม่แล้วทำไมทำตัวอย่างนี้โทโร่ โทโร่ไปนั่งผักแม่นะ เดี๋ยวไปฟ้องพี่เฟิร์น โอ้ยตายแล้ว แมวเฝ้าผัก กลัวใครจะมาขโมยนะเนี่ย นกจะมากินผัก นี่ อันนี้ฟิลเล่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดู butterhead ความน่ารักของเขา อันนี้ฟิลเล่ กรอบหวานอร่อยเลยนี่ อุ้ยสวยงาม สวนผักของเรา ใครจะจ้างยามมั่งดู <laughs> ยามนั่งหลับ <laughs> โอ้ย ยามนั่งหลับด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามมากเลย กรอบ กำลังพุ่มใหญ่ๆ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ